มาค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมาเด้อค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะมื้อนี้แบบเบาๆง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag jag äter samiramen.
วันนี้แม่ไม่กินซัมยัง
Och jag ska celebrate with my mom.
เดี๋ยวโอเค วันนี้จะกินกับแม่นะคะกินแบบง่ายๆผมรักแม่ผมนะคะ
Och jag älskar min mamma.
โอเคลูกมาได้ค่ะพี่น้องขนมจีนนะคะแล้วก็มีลวกกุ้งแล้วก็ ลวกปูอัดค่ะพี่น้องคะมาเด้อค่ะส่วนลีน่านั่งกินเขาแล้วเด้อค่ะพี่น้องนั่งกินเขาฝรั่งแล้วว่านั่งบอกว่าหนูทนไม่ไหวค่ะแม่หนูอยากกินก่อนว่าสั่นนั่งก็เลยไปเล่นอยู่ ห้องรับแขกค่อยแม่และพี่ชายนะคะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แม่ตายมีขนมจีน ต้มสดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> มีลูกไส้มานั่งเป็นหมู่ กินเลยลูก ส่วนไอ้ก็กินขนมปังหลังจากเลิกเรียนค่ะพี่น้อง เด็กหน่อยเขาหิวเขาทนบ่ไหวเขาก็กินขนมปังส่วนลีน่ากินขนมปังแล้วกินโยเกิร์ตกินเขาเรียกหยัง กินทั้งโยเกิร์ตกินทั้งข้าวโอ๊ต สุดยอดนั่งชอบแบบ สไตล์ง่ายๆอะค่ะนะคะ
Idag vi ska äta enkel mat.
มาค่ะพี่น้องบุ้ย วันนี้เราจะกินง่ายๆนะคะ แต่เรามีเซอร์ไพรส์นะคะพี่น้องคะ แม่ตายมีเซอร์ไพรส์ ให้เด็กๆ กินข้าวก่อน ง่ายๆ เริ่มแรกคิดว่าเราจะกินทาโก้บ่เด็กน้อยบอกว่าบ่ มื้อนี้บ่อยากว่าซั่นอิ่มแล้วว่าซั่นแม่ บ่ค่อยอยากเท่าใดว่าซั่น สงสัยเด็กน้อยอาจจะรู้ว่ามื้อนี้เป็นวัน วาเลนไทน์ก็ได้พี่น้องคะ
Valentine's Day.
แม่ไตตำใส่กะปิพี่น้องตำแครอทแซ่บหลาย กินน้ำบักลาเลยล่ะ บักลามานั่งเป็นหมู่แม่ แซ่บหลาย ไอ้กด
Ja, แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ บักหลากินลูกแซ่บอยู่ครับบักหลาแซ่บบ่ลูก
แซ่บอยู่ครับ
แม่เผ็ดอยู่ค่ะ ผักเนาะ ลีน่าไม่เอากุ้งเหรอลูก ลีน่าวินฮอแรกกันไหมลูก เอากุ้งไหม
Va?
Vill ha lite räka?
Verkligen. Jag älskar räkor.
มาแล้วมาแล้ว ปุ่นน่ะ ปุ่นกำเอา เอา
Hej
สวัสดีท่านผู้ชมยัง สวัสดีท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
มาเลยพี่น้อง กินง่ายๆวิถีชีวิต อยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเขาเองเนี่ยล่ะ อันนี้ก็ซดแต่น้ำอันนี้ก็เลย <laughs> อิหยังบักหลาคือซดแต่น้ำให้ลูก กดไม่สดไปแล้ว
Yes.
พิซซ่าก็มีอยู่เลย ในตู้แช่แข็งเขาบ่เอาเขาบ่อยากกินพิซซ่ามื้อนี้ว่าซั่น เขาอยากกินอาหารง่ายๆวันนี้ ไม่หน่วยสลัด มาเด้อพี่น้อง ปาด ตำเองเผ็ดเองพริกสดน่ะเผ็ดเผ็ดพี่น้อง แม่ไต่มากหลาย พริกสดกับพริกแห้งเนี่ยแม่ไต่มักพริกสดเด้อพี่น้อง กินใส่กะปิกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ แต่ว่า ถ้าเราอยู่ต่างแดนพริกอันใดก็แซ่บค่ะพี่น้องขอให้ได้เผ็ดนิดๆหน่อยๆก็ยังดี บ่ว่าพริกแห้งพริกสด ได้กินพริกนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเด้อพี่น้อง ซ้ำว่าบุญแล้ว มาเลยค่ะพี่น้องโอ้ยเผ็ดหลาย โอ้ย ผู้มักซด ปูอัด วันไหนเราก็รักกัน ไม่ใช่ว่าเฉพาะวันนี้วันสำคัญ ทุกวันคือวันสำคัญ อยู่ให้เป็นสุข ชีวิตก็เป็นสุข ชอบวุ่นวาย ชีวิตก็วุ่นวาย แซ่บบ่ล่ะลูก เวลาคือซดเอาแต่น้ำนะลูก ไอ้กดเด้อลูก
Ja.
ตั้งแต่บ่สำบายมาพี่น้องคะ เดี๋ยวนี้เริ่มหายดี กินฮอดบักพริก กินฮอดตำบักหุ่ง โอ้ย Prosit ลูก
Ja.
จะบอกเด้อ แม่กำลังว่ากำลังหายดี แม่ต่ายดีใจได้เสียงกลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ให้เวลา 3 อาทิตย์กว่าจะได้เสียงตัวเองกลับคืนมาพี่น้อง เสียงหายไป 3 อาทิตย์
Hej mamma.
Hej, hej ลูก Någon mer räka?
Ja.
คือหยัง หน้าไปเฮ็ดหยังมาน่ะ ไปเมคอัพอันใดดอกเนาะ
Och nudlar.
Och nudlar เอาเส้นขนมจีนนำว่าซั่น เอา แต่บ่มากินกับแม่เด้ ข้าวโอ๊ตก็กิน โยเกิร์ตก็กิน นางกินหมด อาหารไทยนางก็กิน
<laughs>
ขนมจีนก็กิน Hej då ลูก
Ja. Det var gott.
หรือว่ากดบักหล่าซดน้ำแม่นบ่ Tycker om soppa ลูก โอ้ย แม่ก็เผ็ด พริกสดละเผ็ดหลาย พริกแดงไหมพี่น้อง พริกแดงไทยเด้พี่น้อง ป๊าดเผ็ด เวลากินบ่หมดก็บ่ต้องก็ได้ลูก โอ้ย มาเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ ป๊าด มื้อนี้คือขายดีแท้ ซักผ้าเครื่องในบ้านนี่ ซักผ้าลูก ซักผ้าแม่ เอาใส่กุ้งนำบัดนี้ เอาเผ็ด น้ำกะปิแซ่บคัก กะปิระยองพี่น้อง โอ้ยแซ่บ
Hej igen.
เอามาอีกแล้ว
Mamma.
หมดแล้วกุ้งอะลูก
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ไอ้ไส้บอกมาแล้วมาแล้วว่าซั่น
มาแล้วมาแล้ว Det räcker.
มันหมดแล้วกุ้ง มันมีแต่กุ้งเผ็ดไม่มีลูก
มาแล้ว I love this food.
หลายๆตรงนี้สู้
Yeah. Yummy. I love.
มาเมื่อกี้นี้จะหมดแล้วลูก แว่นตาลิตมาใกล้หมดแล้ว
Okay. Meow. I love.
แต่ว่ามาฮอนให้อีเอียสัน
No.
โอ้ยแผล
En present till mig.
น้ำตาสิไหล ชีวิตจริงพี่น้อง น้ำตาสิไหล
What?
มีของขวัญให้ลูก เอาว่างไว้นี่ซะสัน
Okay.
ว่าสิไปเปิดห้องรับแขก เปิดอยู่นี่ลวดสัน เอา
ค่ะ
คลิปยาวแวนเตอร์ลูก สิไปปิดยังของแม่
E I E I U. I know C E I U E I U. I want to see U E I U E I U.
โอ้ย
I want to see U E I U. I want to see U E I U E I U.
น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย
I want to see U E I U E I U.
มีความสุขกับลูกๆนี่แหละครับพี่น้อง
No. No. No.
อยู่ตามภาษาแม่ลูก
No. No.
มีความสุข สิเฮ็ดสิกินหยังกะ
Okay.
ปรึกษากันแม่และลูกพี่น้องค่ะ
No.
ลูกก็เป็นแฟมิลี่เด้ เราต้องใส่ใจเขานำ โอ้ยเผ็ด เผ็ดคักเผ็ดแน่ สิไว้ล้างมือได้บัดนี้
Yeah. Thank you.
โอ้ยพี่น้อง มาขอแดนลูก
<laughs>
แม่เช็ดโต๊ะก่อน
Happy birthday.
อ่ะ บักหลาสดน้ำจนหมด อ่ะ แม่ซิมน้ำก่อน
Meow, meow, meow. Jag älskar dig. I love you.
แม่วินว่า
I love you.
พวกเรารักแม่ มามา älskar dig ลูก
Mommy.
มามาเผ็ด เผ็ดปากมามาลูก Älskar dig också ลูกดีนะ โอ้ย โอ้ย älskar Så อ่ะลูกอ่ะหยอง โซลูก อ่ะ มามาฮอ present พี่เออ่ะ เปิดตรงนี้รถค่ะพี่น้องคะ ว่าจะไปเปิดห้องรับแขก อาลีน่านั่งดีๆปุ่นมาแล้วมาแล้ว
Nang lite.
Happy Valentine's Day
Happy Valentine's Day!
all of us.
Wow!
สุขสันต์วันแห่งความรัก สุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่ไตขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันใช้ชีวิตแบบปัจจุบันเนาะค่ะเนาะอันใดให้มันผ่านพ้นไปเป็นสิ่งที่ดีคิดดีทำดีค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะ ทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เผ็ดพร้อม ทั้งเผ็ดทั้งสีเบ้า อันนี้แม่ตายทำให้ลูกเนาะค่ะ อันนี้ของเอเวลินานะคะ
Yay!
Happy Valentine's Day.
Yay! Tack mamma!
อันนี้ก็คือของแม่วิน Happy Valentine's Day เช่นกันนะคะ Varsågod ลูก โอ้ยเผ็ด ปากโค้งแล้ว ปานว่าอัดไล่สดเอาเนาะพี่น้องคะได้ที่จะมาทำหัวใจให้ด้วยลูก
Wow!
ไวเดียวิสท่านผู้ชม
Röda hjärtan.
Kan öppna och smaka det ลูกอะลองชิมดู ให้คนละกล่องนะคะแม่ต่ายให้ลูกๆคนละกล่อง
Jag har också fått.
อารีน่าได้อะไร ว้าว เปิดได้บ่ลูก Smaka en นะลูก
Mamma, de är hjärtan.
Ni får smaka, det är eran. เดี๋ยวจะเขียนชื่อต่อละกล่องเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาจะสลับกันไอ้ายกินไรก็น้องน้องกินไร
Mm.
Får mamma smaka en? โอ้ tack så mycket. Tack, tack.
De är hjärtor.
อ๋อ Är det gelé? Geléhjärtor.
Mm. Ja.
ให้ท่านผู้ชม också smaka.
Mm. Ja.
ท่านผู้ชมอาลีน่ะ
Tack person, smaka.
อุ้ยเอาไปให้ท่านผู้ชมกินละโอ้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 
Jag tycker om röda hjärtan. Jag med. Det står อร่อยมาก
เป็นรูปหัวใจมาก เป็นรูปหัวใจมากว่าสันโอ้ยแม่ก็ว่าผิด เป็นรูปหัวใจนะคะ
Jellymonto. It's jelly.
ทั้งเผ็ดทั้งน้ำตาสีไหล มีความสุขน้ำลูกๆพี่น้องค่ะจะให้เหรอ Big heart.
Hjärta.
A little heart. แล้วที่นี่นะ också. Och den till alla hjärtans dag. Det är till båda två. Det är till Memin och Nina. อันนี้ให้พี่กับน้องทั้งสองคนนะคะ
Yay!
เป็นของเล่นนิดๆหน่อยๆค่ะ Så, ni får öppna tillsammans.
Jag kan.
อ่ะเผ็ด
Oh.
ของแม่บ่อยต้องการหยังขอให้ลูกมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแค่นั้น
Yay!
แม่ตายกะ
Yippee!
ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง น้ำตาสิไหล
Yippee! En labyrint.
น้ำตาแม่สิไหล มีความสุขกับลูกๆ เป็นของเล่นนะคะ
Labyrint.
ในนี้มี Det finns sex stycken i den.
Öppna! Öppna!
Mamma öppnar ให้โอ้ยอ้าวหล่นหมดเลย Och så ni får välja, vänta. Det finns två มี
Jag vill ha cirklar.
วงกลมสองชิ้น Den kan
Jag vill ha.
och sen de här. Vill ni ha stjärna eller vill ni ha triangel?
Ja, jag vill ha triangeln.
Du vill ha triangel. Vill du ha stjärna, vill du ha triangel?
Mm.
Nej, de här får du. Den eller den?
Den.
Vill du ha stjärna då, Lina?
Ja.
โอเค ลีน่าได้3ชิ้นนะคะ มีวงกลม แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีดาว อันนี้จะเป็นข้างในจะมีคิวรูจะมีเหมือนลูกแก้วแต่เป็นเหล็กนิดๆเล็กๆนะคะ
Det där. Det där.
นี่ คือแบบว่าเขาต้อง concentrate เลยคือแบบว่าเขาต้องใส่สมาธิมันจะตกหลุมบ่ตกหลุม คือแบบว่าเป็นแบบคือจังเกม แต่เป็นเกมแบบอัตโนมัติใส่มือค่ะพี่น้องค่ะ โอเค varsågod อันนี้ของลีนะ
Jag vill spela.
เอาden härของแมรี่ Det här din och den min.
Jag vill ta den här runda.
ทั้งสองคนได้อย่างละ3 ชิ้นนะคะ
Åh nej. Andra kortet. Ah!
นี่ค่ะ เขาจะใช้สมาธิ คือตอนแม่ตายเคยเล่นตอนเล็กหน่อยๆนี่ใส่ Den ska in i målet här i mitten ลูกนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ นี่ก็จะใส่ คือเขาพกผ้าไป ด้วย Den kan du ta med överallt.
Jag tror fan.
Även man är på bussen kan man sitta och spela så. Eller skatepark eller någonting. Sånt kan man leka.
Ja!
Ja, bra!
Mamma, jag vinner där!
Ja! ให้เด็กๆเขาเล่นเขา
Jag kan!
สมาธิด้วยมือแล้วก็นี่มันจะต้องลงหลุมตรงนี้ด้วยนะคะ Duktiga!
Var vinner på mitten?
Ja, det ska vara här i mitten för man, den här, nu är den där nere. Nu ska du flytta dit, försöka flytta, komma upp. ต้องขยับมาเรื่อยๆลูก Upp, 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 upp till det målet.
Jag gjorde det inte!
Och sen kan man flytta den så, titta. Så, oj, oj! Oj nej!
Nej.
Åh nej! คือแบบว่าโยก
Nej.
โยกตัวปึ๊บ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 โยกตัว
Nej.
โยกนิ้ว โยกจังสี่นะคะ
Nej.
concentrate สมาธิ
Nej. Mamma, nu vill jag ha också på målet.
อ๋อ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej då!
Hej då ท่าน ผู้ชม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ
Bye bye!